สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จะขายก็สงสารคนซื้อ หนุ่มประกาศบริจาค รถเก๋ง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องใช้วิจารณญาณ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 64 เวลา 9:30 น.ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า เฟซบุ๊กของนายธนวัฒน์อายุ 29 ปี พ่อค้าขายทุเรียนชื่อดัง ชาวจังหวัดลำปาง โพสต์ข้อความระบุว่า ผมอยากจะเอารถเก๋งคันนี้ถวายวัด ขอวัดที่ขาดแคลนรถเก๋งใช้งานจริงๆครับ คือแบบว่ารถคันนี้ไม่อยากจะขายต่อครับ สงสารคนที่จะซื้อไปใช้งานต่อ เพราะว่าผมเพิ่งโดนเมื่อคืนตอนตีหนึ่ง จากกรณีดังกล่าวผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนายธนวัฒน์พบรถเก๋งคันดังกล่าวยี่ห้อ Honda City สีทอง รุ่นเก่า หมายเลขทะเบียนกไก่รเรือ 3340 ลำปาง นายธนวัฒน์เล่าว่าไปซื้อมาให้ลูกน้องไว้ขับไปทำธุระต่างๆในเขตตัวเมืองลำปาง เพราะเป็นเครื่องรถขนาดเล็กขับง่ายจอดง่าย โดยคืนวันก่อนตนได้นำรถเก๋งคันนี้มาใช้ช่วงเวลาประมาณ 1 นาฬิกาตนเองได้ขับรถคันดังกล่าวไปจอดที่บริเวณหน้าร้านซักผ้าถนนชัดชัยในตัวเมืองลำปาง ระหว่างรอผ้าประมาณ 1 ชั่วโมงมานั่งอยู่ในรถ ช่วงนั้นประมาณตีหนึ่งกว่าๆตนเองนั่งรออยู่ที่เบาะด้านหน้าคนเดียว อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนหายใจดังมากจากเบาะด้านหลัง เป็นเสียงคล้ายๆคนมีอายุดังประมาณ 3 ครั้ง ทีแรกตนคิดว่าไม่มีอะไรหูแว่ว แต่พอลองกลั้นหายใจแล้วตั้งใจฟังอีกทีปรากฏว่ายังได้ยินเสียงหายใจของคนสูงอายุมาอีกครั้ง และก็ได้ยินเสียงมาจากด้านหลังรถ เป็นเสียงขยับไปขยับมาที่เบาะหลัง ช่วงนั้นรู้สึกว่ากลัวมาก จึงนั่งสมาธิสวดมนต์ สักพักเสียงก็หายไป และเรื่องราวดังกล่าว ตื่นเช้ามาได้เล่าให้กับแม่ฟัง แม่ไปถามหมอดู บอกว่าน่าจะมาจากเจ้าของรถคันเก่า อาจจะไม่อยู่แล้ว ส่วนเรื่องรถเป็นอะไรมา ตนเองก็ทราบอยู่แล้ว เพราะเพื่อนที่รู้จักกันที่ทำเต็นท์รถขายให้ในราคาถูกมาก แค่ 80,000 บาท ทั้งที่จริงแล้วรถรุ่นนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 120,000 บาท ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้น ตัวเองเชื่อว่าอาจจะทำให้มีโชคลาภจากเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้น เพราะวันนี้เป็นวันหวยออก แต่ตอนนี้ตนก็ไม่กล้าขับแล้ว จะได้มอบบริจาคให้วัดต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ